ไม่ยังพี่
อันเราหยอดแบบไหนตัวอื่นคือทำงานตัวนี้คือพอทำงาน
เอาเครื่องมันสลวน
เออ
ตี
แม่
สา
คอยสิร้องหยอดกัน
หยอดอีกดู มันเป็นความละวาบ่ดน
เอาหยอดละเศร้าบาทนั่น
เอ้ย เขาหยอด
มันบ่เห็น
เขาหยอดเงินเหรอแม่อาร์ตมึงอะไรเนาะ
ฮะ เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
หลายเทียเหรอได้พูดนี่บ่บ่
มึงเป็นตุ๊กตามึงเบาบ่ได้ มึงมีหน้าที่เดา
หลายเที่ยกระเด้ากูโลเปียงโน่นนี่
เดาไปโลดจน เดาไปเลยจะน้อยแล้วก็ตาย
ให้คอยเลือกแน่
เด้า
ฮะ
โอ้ย
ให้เจ้าเรียกแน่ดิเออเอาเอาเอาโอเคโอเคเอาเอาสิเพื่อเป็นความยุติธรรมสูปราบกันให้สูปราบกันเลยสามคน
ฟ้า ตุ๊กตา ไม่หอดเลือกได้
โอโซ มออกนั่นมึงคือเก่าละ เด้อละฮะนี่ละพ่อเอาเด้อละฮะนี่ละแม่ฟังเสียงอย่างฟังเสียงบอนบอนบอนละบอนบอนบอนเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
โอ้ย ทุบพี่ยำนามึง
กูเครียดแล้ว
เครียดยังอีกป่ะนี่
จะมาถิ่นกูขาดเมื่อเห็นบ่ดิสอยเลยดิเห็นบ่ดิ
แบบนี้
เครียดยังอีก
ไม่ได้แตกเลยสีหน้ากู
มันไปเรียกเราแต่อีหยุ่มแหม่ไปเรียกเราแต่อีหัวหน้าพุ่นแหม่
เจ้าไปนั่งอยู่หันไปเจ้าไปนั่งหันไป
ธรรมดาละฉันก็งามเนาะฉันก็ทุ่มชุดเพชร
เจ้าไปนั่งถ่ายอยู่หมองย้ายหนุ่มเลยไป
ได้ยินบ่
ฮะ
ก็ธรรมดาละฉันก็งามเนาะฉันทุ่มชุดเพชรผุ่น
เออนั่น
แถวทายม จะจะลองเปลี่ยนหมองให้ไม่ใช่ไฟมายืนนี่ดู
เออเจ้าไปยืนหัน
เออ
ไม่ใช่ไฟมาหมอแค้นมันแบบว่ามันเป็นตุ๊กตามันเป็นแต่เส้นเดียวนะนะ
มันไปแต่ทางนั่นแหม่อีหยุ่มมันอยู่พี่หยุ่ม
เออ เออเปลี่ยนไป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 อยู่หันใสโอ้ย
เออ
อีนี่เถ่าห้อมตายกันยากเลยมึงเนาะ
เดี๋ยวกูยืมก่อน กูเหมิดกูปีนถงหรอพะหันกูหยอดหมอแค้นเด้อ
เออ
ห้ามให้ตัวอื่นไปเรากูนะ
เออเลี้ยงมากไว้มึงนี่ ละ อัน ไม่ไงสิบอกเด้อ
เดากูคักๆเนี่ยเด้อ
มึงกับไปเดาสงเคราะห์เล่าเนี่ยอีกสามปีแล้วก็ตายดอก
เออ
เพราะว่ามื้อนี้เราไข่แล้วเด้ไอออกมามิตรเลียดแม่บักละ ตายอย่างเดียวกูเบิ้งเดียวบ่อยู่พ่อสามปีดอกเอาอันไฟเงินเบิดไอ้แม่กูบอกเขากระตุกกระตาเงินเบิดพอดีดอก มันเบิดเวลาก่อนกูลืมมากูตั้งเวลาไว้
เอาให้ได้มันนี่แม่ตึมมาไหมจะยี่สิบแน่แม่ แม่ตึมเลยอีกจักเศร้าบ่ ขอเนี่ย แล้วเร็วพ่อมาเฮ้ยเขามาเดาข่อยให้ข่อยซ่วงไข่
เอาเอาเอา เอาข่อยยืมก็ได้เอา
บอบอแม่เราโจกแล้วข่อยจะเอาขึ้นไหนอีนี่หลีมืออื่นเศร้า
เออ
เอามาแม่
เห็นบ่
นั่นเราโจกแล้วเอามา
แวว แวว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 
ยังบ่นอ
เอาเงินมาข่อยยืมไว้เท่า
ไม่ยังระบาดดิ
ร้อยหนึ่งเท่าแล้วเร็ว ให้คอยให้ผู้ใส่ก่อน
เออเอาเอาใบยี่สิบแม่ข่อยเสียมันเดาข่อยให้ได้มือนี่หมอแค้นแต่มันคือปวดคือเหลือแถมมาแม่มา
เดี๋ยวคอยให้เจ้า
เอามา ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อยืมก่อนค่ะ งวดได้กับงวดนั้นแต่มันว่าเดาข่อยจะค้นแท้ มันหุ่นดีดีแม่ก็เสียให้มันเดานั่นเบิ่งดูขัดลางงางอยู่พก
ตลก ตลกเรื่องนี้คือจะเอาส้มขาดที่ที่เลี้ยมาเล่นจะได้บ่หูเนาะ
อีปอบในกระได
มิแต่ผู้หืนหืนนะสู่
เออ
หมอแค้นเด้อ
ใครได้ตะกูล่ะยุซื่อ
เอา เอาเด้อนะนี่ล่ะพ่อเอาเด้อนะนี่ล่ะแม่เด้อดักเด้อเด้อเด้อดักเด้อ
ไอไอไอตามบทบ่บ่ได้เดาเราอีหลีเด้ เราได้กำไรเด้นั่นน่ะบ่ได้
เฮ้ยตัว ยืนเพชรมาเปลี่ยนเลยเว้ยเอาตั้งท่าไหมตั้งท่าไหม
เออ
เออตั้งท่าไหม
คอยใส่เขาแก่มือหายเจ้ามันพอท่านคุมยี่สิบบาทตั้งท่าไหม
สู้บอกสู้สอนกันจะได้คือเราเงือบประเดี๋ยวจังสันเดี๋ยวนี้
เออ มัน เรียนพอท่านเปลี่ยนไปไหนคอยจะบอกมาเนี่ยเอาเจ้าตั้งท่าไหมเออ
บ้านนี่แม่เที่ยเดียวหนึงแม่
เฮ็ดดากเงี้ย
เออเงี้ยเงี้ยเนาะ
เออเฮ็ด
เงี้ยขึ้นฟ้า
กูเออเงยหน้าขึ้นจักหน่อย
จังสิเนาะ
เฮ็ดหัวเขาต่ำๆบ่แมันหำมึงย้อนในตีไฟบัด
ฮะ ซุ่มหาเนี่ยสวยมันมาเดากูถอ
เออเอา
ให้ด่าแค่นี้
เอาเด้อ มึงหันหน้าไปทางพุ่นพุ่นหันหน้าไปทางแม่พุ่นหันหน้าไปทางแม่เอาเด้อล่ะฮะนี่ล่ะพอเอาเด้อล่ะฮะนี่ล่ะแม่ฟังเสียงอย่างฟังเสียงบอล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 
โอ้ย
ถือไปบาทนี่
แจ็คหมอแค้นยังบ่พานให้ มาเลือกหมอแค้นไหมเนี่ยมันนี่มา
เอาใจ
เสือมา
แม่นอยู่
มา
ไม่ยังอีกวันนี้
จัก
หมอแค้นเนาะ
จักบอกสอนลูกนะไรเจ้าน่ะแสดงว่าท่านใดเลย
เออเขาไปซ้อมกันในห้องเขาก่อน
ผู้ใดเป็นหมอแช่นก่อน
เด้า
ผู้ใดเป็นหมอแช่นจะฝากกูถามก่อน
หมอแค้น ฮะ
ใครเป็นหมอแช่น
เสีย
มากูหยอก ฮะ
เสีย
เสียอย่าง
น้องเสือ
มากูหยอดเองบัด
ที่ประโยชน์เองอย่าง
ใส่ กูยุดใส่กูรอเวลานี่มาโดนแล้ว
ไม่ไง
ฮะ
ไม่ไงเท่าๆนั้นรักปูเข้าไปหมดแล้ว
เอาอีใด
เอาเอาคือวางสั้น เอามาหยอดทำไม
เอาไม่กูหยอดก้อนเนี่ยถ้าพากูได้เล่นเนี่ย ชอบกูจะหนีเมียมาได้เนี่ย
อันเหลือแต่เหรียญนี่ขึ้นใบเบิดแล้ว
เหรียญกูก็เอามา
ผม
ปาตามีแนวหยอด
ยืมจักบาท
ยี่สิบบาท
เอาขึ้นข่อยสองร้อย
สองร้อยแมงติ
เอาที่เอาใส่ใส่บัน
มา คอยสิหยอดเจ้าเด้อเถ่า
ปาดก็ให้ฉันบ้างน้ำเนี่ยแปลงหยุม
จากสี่เนาะ หยอดให้แม่ยายหยอดนะแม่แหละ
ให้กูก่อน เอา
เอา
เทละคนเอาเทละคนเอาเทละคนโอ้ย
คือไม่ คือไม่ต้องพูดอยากหยอดแท้
จะมาจะนอกไปทั่วเทียบตัวเดียวโอ้ยหนอ
หยอดเลยเอา
แหละ
เออ
มึงมาน้ำยังเกาะทีมยังเกาะเนี่ย
เทียมถึง
ถึง
หกทิ้ง
หกทีหกทีเมมสิสระเอว่าเป็นเลขหก
มันเฉียนหัก มันเฉียนห่างกัน
โอ้ยหนอ
นี่กูมีแปดสิบบาทกูเจ็บมานี่สองเดือนแล้วนี่
มึงแปดสิบอ่ะ
กูจะหยอดไปเลย
ลา
กูเพิ่มเพิ่มเช่าไปร้อย
แม่หยอดแล้วเดาให้แม่เบิ้งในลูกเด้อดาเด้อ สู่อีจงรักหมอเคส
บ่ยากบ่ยาก
เออ
ข่อยมีผู้ใหม่ให้เจ้า
ไผ่
ไปอีกบัดนี้
อีกแล้วบอก
เอาพูดรอๆด้วยสา
ผู้ใดอีก อีสานเนี่ยมันเป็นคนที่มาคนรอมันต้องได้คนรอรอมาแน่ๆเลย
เออเอามาใส่ละ
เอ๊ะมาหยอด
รอค่ะ
โอ้ย
โอ้ยอาจารย์รู้ต้องกูหนีดอก
ยาว ยาว บักได้เหรียญมีเลี้ยงครับกูโลดมือนี่ บักได้เหรียญดนตรีให้แก้เด้ามีเลี้ยงครับกูเลยมือนี่
เอาก่อน เขาท่านได้เขาท่านได้หอดใส่อยี่ละเดาแล้ว
เดี๋ยวมันยากขนาดนั้นบ่
ยังก่อน
หาคนมาเดามันยากขนาดนั้นติ
ยังว่าได้แล้ว
เอาแจ็คซี่
เอาจังไหน
เอาไผ่
บักแม็กมึงเจอกูเลยมือนี่
เอาแค้นมา เอาแค้นมา
ระแวงบักแม็กกับบักนัดเอาบักไหนดี
พูดได้ก่อน เอาบักนัด
บ่ไปหยังมือนี่อีพี่สุดท้ายเล่นแมวมันหอดตีสี่พุ่นเฮา นี่สับปะรดมานี่สิ
ไม่ยังสับปะรด
มาเด้อ
ฮะ
ยามเวลาทำการทำงานหัวจักตั้งตั้งใจเฮ็ดแน่
ยังสับปะรด
เออ
เฮ็ดให้มันคือทั้งตั้งใจเฮ็ดคือจังมาวนขอเงินซื้อเนื้อน้ำกูเนี่ย
ปลา
เอาจับเอาแก้ม
เอา
ซื้อยังก่อนละ
สับปะรด
ฮะ
มึงอย่าเด้อหมอแค้นแท้ๆมาเขามาดิมึงเบิดประโยชน์เลยเด้อกูจะบอกให้เด้อ อีหาอีหาอีโลกจิต
เหมือน
มึงเฮ็ดไปทั่วเทียตัวแดนเด้อ
เหมือนเหมือน
เฮ้อ
มึงนี่
อยู่ทุ่งลาเวนเดอร์เลย
บ่ดีครับซะใส่มือไหนมือนี่บอก
โอ๊ย
เออ
บ่ไปเตาดอกหมอนี่
ไม่ยัง
หำมันแล้ว
เมา
เอาสิแหละ ไม่ไงแวเนาะ
เออ
สู้หนีไปอยู่วงอื่นวัดสุคนจ้ะ
ไปยัง
คัดสู้จะอยู่ในเราสู้สิได้มาเดาสู้อีพี่ปะนี่ มักกะดีจังหนึ่ง
เออ
ต่ออายุให้ผู้เฒ่า
เออ
อีหลีผู้เฒ่าดี สาว